วันนี้นะครับพามาดูปรับปรุงรีโนเวทบ้านนะครับผมอัปเดตหน้างานนะครับโครงการสายลมเนาะคือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปคลิปที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าอ่ะอันเนี้ยยังเดิมๆอยู่นะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือเราทำมาประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือเกือบจบงานแล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวพามาดูว่าเป็นยังไงนะครับผมเนาะหลังนี้นะครับความยากคือว่าหนึ่งนะครับบ้านมีอายุค่อนข้างเก่า สองคือว่ามีการปรับทำห้องน้ำเพิ่มเติมนะครับเนาะสามนะครับด้วยที่ว่าห้องน้ำที่มันทำใหม่เนี่ยมันปรับจากห้องนอนเดิม อ่ะคือเสี่ยงต่อการรั่วซึมอย่างมากเพราะผมทำการเจาะเจาะพื้นอ่า coring ที่พื้นนะครับใหม่เพื่อวางท่อชักโครกนะครับอันนี้มีความยากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาอัปเดตดีกว่าว่าณวันนี้นะครับผมเป็นยังไงเนาะอ่ะตามมา อ่ะนี่ครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับผมเห็นไหมภาพรวมคือหน้าบ้านนะครับเห็นไหมมีการทำโครงหลังคาใหม่เห็นไหมปุ๊บอ่า สวยๆเลยนะครับมีการวาง slope ใหม่เทพื้น ปึ๊บปึ๊บอ่าตรงนี้มีการระเบิดประตูทิ้งเห็นไหม เดิมทีนะครับผมเป็นแบบนู้นหลังนู้น คุณน่าถ่ายถ่ายถ่ายนิดนึงฝั่งนู้น อ่าเห็นไหมอันนี้ครับระเบิดทิ้งเลยระเบิดเป็นเป็นเป็นผืนเดียว ทำอลูมิเนียมบานใหญ่นะครับก็หลายหมื่นนะครับอย่างเงี้ยสองสองสามหมื่นได้นะครับคือเหล่านี้เนี่ยงบประมาณในการปรับปรุงเนี่ยจบไปอยู่ประมาณ ส่วนผมนะส่วนของผมเองเนี่ยอยู่มาสักสองแสนกลางๆบวกลบนะครับคือหลังนี้เนี่ยค่าของลูกค้าซื้อเองนะครับค่าค่าค่าแรง เป็นของผมนะครับแล้วก็งานที่ผมไม่ได้เหมาคือว่างาน เอฟ พี ซี นะครับชั้นสองเนี่ย เอฟ พี ซี ลูกค้าจะมีคนเหมาช่างอีกชุดหนึ่งมานะครับผมถ้าเกิดว่าเหมาจบชุดเดียวเนี่ยผมว่าก็อาจจะเพิ่มอีกไม่กี่หมื่นนะครับสอง สองหมื่น สามหมื่นเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะคือจบงานได้นะครับอ่าอันนี้บอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยก็ทำการวาง mood and tone สีค่อนข้างดีนะครับคือต้องบอกว่ามีการ mix and match ค่อนข้างที่จะโอเคเห็นไหมสีแบบมีความแบบ อ่าหม่นๆนิดนึงอ่ะผมว่ามันดู luxury ดูหรูดีนะครับนะกับไอเดียการวางไฟการวางเฟมิเนียมอย่างเงี้ยเนาะอ่า อันนี้คือตัวบ้านตัวบ้านเป็นอย่างนี้ อ่า เรามีการทำตัวฝ้า drop เห็นไหม ซ่อนไฟนะครับทำฝ้าหลุมแล้วก็มีดวงไฟเห็นไหมดวงไฟ เดิมทีนะครับผมตรงนี้เนี่ยเรา วางท่อใหม่นะครับตรงนี้เจาะพื้นวางท่อเพื่อทำสำหรับห้องน้ำชั้นบนนะครับอ่าคือมีความยากเหมือนกันเพราะว่าคือระดับเนี่ยมีความฟิตแล้วก็ทำให้เอ่อเสี่ยงต่อการรั่วซึมเยอะเพราะว่าพื้นเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ไม่ได้ผ่านการเจาะนะครับเนาะอ่า อันนี้คือบันไดนะโอ้โครงลูกค้าเลือกเลือกเลือกโครงสวยมากนะครับนี่ห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับอ่าอันนี้โอดิชั่นเข้ามาเก็บงานอยู่นะอ่าอาจจะยังไม่ได้เรียบร้อยมากนะครับอ่าอันนี้คือส่วนครัวหลังบ้านนะครับครัวหลังบ้าน คือจากคลิปแรกเนี่ยตรงนี้คือค่อนข้างแบบยับเยินถูกไหมตอนนี้มันมันอีกภาพหนึ่งละอ่าอันนี้คือทำครัวให้ประมาณสักสามเมตรสามเมตรครึ่งตรงนี้เนาะอ่าวางทุกอย่างชัดเจนหมดเลยนะครับหลังคาเป็น พี ยู อ่าเพิ่มแผ่นใสเพื่ออ่าให้แสงเข้านะครับมุมนี้เป็นมุมที่เอาไว้สำหรับการซักผ้า นี่ การซักผ้า แล้วก็มีการวางวางแท่งกราวใหม่ แท่งแท่งกราวของไฟฟ้าใหม่นะครับ เพราะว่าคือบ้านหลายปีแล้วบางทีอาจจะหาแท่งกราวไม่เจอนะครับ อ่า อันนี้คือภาพรวมของหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูชั้นสองดีกว่าเป็นยังไงนะครับไปตามขึ้นมา มาครับชั้นสองนะครับ อ่า สังเกตว่าเอ้ยทำไมพื้นยังไม่ปูใช่ไหมครับคือต้องบอกว่าพื้นเนี่ยลูกค้านะครับต้องการปูเป็น เอส พี ซี นะครับ อันนี้ลูกค้าสะดวกที่จะใช้อีกชุดหนึ่งของตัวเองนะครับที่ทำ เอส พี ซี นะครับ เราก็เลยไม่ได้ทำนะครับ เราเนี่ยจบงานแค่นี้ อ่า เหลือแค่ เอส พี ซี อย่างเดียวนะครับ อ่านี่ผมพาดูห้องนี้ก่อน อันนี้ห้องด้านหลังนะครับเนาะ อ่านี่สิบแปดตารางวานะครับสองนอนสองน้ำนะครับ อ่า เราจบงานแค่นี้เลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยว่าจ้างให้เราทำ เอส พี ซี ด้วยเนี่ยเราก็จะปู เอส พี ซี ปรับพื้นปู เอส พี ซี แล้วก็ทำบัว อ่า แต่ว่าเคสนี้ลูกค้ามีชุดแยกของลูกค้านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำจบแค่เฉพาะงานส่วนนี้เนาะ อ่า อันนี้นี่อลูมิเนียมนะครับผม เปลี่ยนใหม่หมดเลยเห็นไหม อย่างสวยเลยนะครับ ข้างหลังนี่ข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นโซนนี้นะครับ เป็นโซน นี่ เป็นโซนหมายถึงว่าเป็นโซนแบบจิบกาแฟ ชิลๆนะครับแม้วิวสวยๆเห็นไหม อ่า หลังคานะครับ นี่คือฝั่งเรานะครับ เห็นไหม เรามีการทำครอบมุมนะครับ ครอบมุมแบบนี้ ครอบมุม ตรงกลางนี่ครับผม เห็นไหม เราทำรอนซ้อน เห็นไหมรอนซ้อน ซ้อนกับบ้านข้างเคียงนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ตรงนี้มีการทำ flashing เห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นไหมมีการทำ flashing ครับ อย่างสวยนะครับ ตรงนี้มีช่องระบายอากาศ ปล่องระบายอากาศตรงนั้นเนาะ อ่า อันนี้คือภาพรวมของงานหลังนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาดูอีกห้องหนึ่งที่เป็นงานยากนะครับ คือห้องน้ำนะครับ นี่ ห้องน้ำนะครับ ขออนุญาตเดินเข้าไปนิดนึง ห้องน้ำนะครับ คือบอกว่าความยากเพราะว่าอะไรความยากคือว่าเดิมทีตรงนี้นะครับผมเป็นห้องนอน อ่า เรามีการปรับใหม่ของห้องน้ำนี่คือความยากของห้องน้ำหลังนี้เลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้มีการทำใหม่ปูกระเบื้องใหม่ เจาะท่อฝังทุกอย่างใหม่หมดเลย คือเหมือนถึงว่าเหมือนเหมือนเดินท่อใหม่หมดเลยทำใหม่หมดเลย ความยากคือว่า ทำไม่ดีเนี่ยช่างไม่ชำนาญเนี่ยโอกาสรั่วซึมสูงมากนะครับ อันนี้เห็นไหมออกมาได้ค่อนข้างมีความสวยงาม ลูกค้าเราก็ค่อนข้างที่จะเลือกกระเบื้อง mix and match mood and tone ค่อนข้างเท่ค่อนข้างแจ๋ว มีความดิบๆ มีความ loft มีความ modern ดีนะครับ อันนี้ผมชมนะ ถือว่าโอเค สวยงาม แจ๋วผมชอบ ผมชอบ อ่ะ อันนี้คือห้องด้านหน้านะครับ ห้องหน้า เป็นห้องแบบนี้ นี่เนาะหลังนี้นะครับ อ่ะ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะเปิดขายอยู่ สองจุดห้าเก้า นะครับ เดี๋ยวนะ เปิดไว้ก่อน สองจุดห้าเก้า ล้านบาท สิบแปด ตารางวา สองนอน สองน้ำนะครับ หมู่บ้านสายลม แจ้งวัฒนะ สิบห้า นะครับ อยู่ก่อนถึง เอ่อเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ทำเลค่อนข้างดีนะครับ มีความเงียบสงบดูดิเห็นไหม นั่นคือแวดล้อมนะครับ เป็นไง โครงการ สามสิบ ปีนะครับ แต่ว่าสภาพแวดล้อมยังดูดีอยู่เลยเนาะ อ่าแนะนำนะครับ ใครหาบ้านทางโซนแจ้งวัฒนะใกล้เซ็นทรัลนะครับ ราคาไม่เกินแบบสองกลางๆ ตอบโจทย์นะครับผมเนาะ ข้างในนะครับผมสนใจปรับปรุงบ้าน รีโนเวทบ้านนะครับ แบบนี้นะครับ หรือต้องการขายบ้านนะครับ ทางผมก็รับหมดเลยนะครับผมเนาะ กรุงเทพนนทบุรี แท็กมาได้เลย